สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะสวัสดียามวันวันนี้นะครับ วันนี้น้องจัดให้ตามคำขอครับ วันนี้ไปหานี่ครับพระปิดตาจินดามณีนี่ครับรุ่นยอดนิยมเลยครับนะของหลวงปู่มหาศิลาอีกหนึ่งรุ่นครับพี่วันนี้ได้มาสวยๆครับนะยี่สิบรายการนี้ฮะมีตั้งแต่รายการมาบนยันรายการล่างๆนะครับวันนี้เดี๋ยวมาลองรับชมดูพี่นะ สวยถูกใจองค์ใครนะฮะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ ปิดกันเข้ามาได้เลยพี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นะฮะเดี๋ยวมาลุยรายการรายการรายการที่หนึ่งกันเลยนะฮะ นะฮะ รายการที่หนึ่งครับ ขอนำเสนอเป็นองค์นี้พี่นี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดทองคำนะปิดแผ่นทองคำแท้ครับเลขด้านหน้านะครับ เลขคนเบอร์สองศูนย์สี่ฮะ เลขคนเบอร์สองศูนย์สี่นะฮะนี่ฮะฝังตะกรุดทองคำหนึ่งเม็ดพี่นะรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะพี่นะมีองค์เดียวได้มาองค์เดียวพี่สวยๆเลยพี่นะพระปิดตาจินดามณีครับนะรุ่นนี้ชื่อรุ่นจินดามณีเลยนะพี่นะนี่ฮะรายการนี้สวยๆครับรายการที่หนึ่งครับพี่ชายนะครับ รายการที่สองนะครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับนี่ตะกรุดทองทิพย์สองดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสามครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสามพี่รายการนี้แบ่งปันพี่ที่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะพี่นะรายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับรายการนี้เนื้อดำใบลานพี่เลขค้นเบอร์สองสองสามนะฮะเลขค้นเบอร์สองสองสามนะครับกำไลข้อมือทองทิพย์คู่พี่กำไลข้อมือทองทิพย์คู่พี่รายการนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะคู่ไหนสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยบาทได้เลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่พี่รายการท็อปบนนะฮะรายการท็อปบนนะฮะอีกหนึ่งรายการพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์สี่สองสี่สามแปดนะครับสี่สามแปดนะพี่รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตกำไลข้อมือทองทิพย์คู่นะฮะและก็อ่าตรงตรงนี้พี่ตรงฐานเนี่ยฮะเป็นเงินแท้นะฮะฝังตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกพี่รายการนี้ครับนะราคาเดิมพี่ชายนะครับเปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับเปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทพี่นะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ห้า รายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อช้างหมากนะฮะตะกรุดเงินแท้สองดอกพี่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาท รายการที่ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยพี่นะรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการท็อปอีกหนึ่งรายการพี่รายการนี้เนื้อก้นคกหน้ากากอาบาก้าลงยาจีวรจะสร้างน้อยพี่นะครับเลขค้นเบอร์สองสี่ห้ารายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการท็อปเลยนะครับหนึ่งลังมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นพี่นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะครับหน้ากากอาบาก้านะครับไม่ลงยาจีวรพี่นะครับรายการนี้จะสร้างเยอะกว่าเมื่อกี้อีกหน่อยนะฮะ รายการนี้นะครับแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทในสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับจัดให้สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อผงธูปหน้ากากทองคลังลงยาจีวรพี่รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับนะรายการที่แปดนะครับเนื้อผงธูปนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อยาจินดามณีอ่าเนื้อเนื้อยาวาสนานะครับนะพุทธคุณพี่ร้อยแปดนะครับนะหน้ากากทองระฆังเลขคนเบอร์เก้าสิบห้ารายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทพี่งานหน้ากากนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายเป็นรายการที่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับคุกจีวรหลวงปู่หน้ากากเงินแท้ครับคุกจีวรหลวงปู่หน้ากากเงินแท้พี่เลขคนเบอร์สี่แปดเจ็ดครับเลขคนเบอร์สี่แปดเจ็ดพี่รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการท็อปบนพี่นะครับรายการที่สิบนะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับเป็นรายการคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาทั้งนั้นเลยพี่นะเริ่มจากองค์แรกกันเลยพี่รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อผงขมิ้นนะครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับรายการนี้เลขคนเบอร์เจ็ดสองเจ็ดครับหามเงินหามทองพี่นะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับรายการนี้เนื้อดำใบลานคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขคนเบอร์สองหนึ่งห้าเลขคนเบอร์สองหนึ่งห้ารายการนี้รายการที่สิบสองนะครับ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับอีกหนึ่งรายการมหานิยมครับนะรายการนี้นะครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะพี่นะ รายการนี้คุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขคนเบอร์สี่ศูนย์สี่นะครับเลขคนเบอร์สี่ศูนย์สี่พี่รายการนี้นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการนี้นะครับเนื้อผงธูปนะครับเนื้อเถาผงธูปคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขคนเบอร์สี่สี่เก้าเลขคนเบอร์สี่สี่เก้าพี่รายการนี้รายการที่สิบสี่นะครับแบ่งปันที่สามเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สิบสี่แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากนะครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขคนเบอร์สี่ห้าสองเลขคนเบอร์สี่ห้าสองครับพี่นะรายการที่สิบห้าครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเนี่ยสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการนะครับเนื้อจินดามณีทูโทนองค์แดงครับเนื้อจินดามณีทูโทนองค์แดงกำไรข้อมือทองทิพย์คู่เลขคนเบอร์สองสองหนึ่งพี่เนื้อจินดามณีสวยๆเลยนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาท รายการนี้ขอแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับพี่นะครับรายการที่สิบหกนะครับเนี่ยสวยๆเลยพี่ดูด้านหลังเนี่ยนะฮะด้านหลังมนต์เสน่ห์มากพี่นะฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีทูโทนองค์ดำนะฮะ อ่ากำไลข้อมือทองทิพย์คู่พี่นะเลขคนเบอร์สองสี่สองครับเลขคนเบอร์สองสี่สองพี่รายการนี้พี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดรายการนี้คุกแร่เหล็กน้ำพีพี่รายการนี้ตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขคนเบอร์สี่ห้าเก้าครับ เลขคนเบอร์สี่ห้าเก้าพี่รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าการคุกแร่เหล็กน้ำพีเหมือนกันพี่นะฮะรายการนี้ตะกรุดทองแดงสองดอกพี่เลขคนเบอร์สี่สี่เก้าเลขคนเบอร์สี่สี่เก้ารายการนี้ก็แบ่งปันเหมือนเดิมพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับรายการที่สิบเก้านะพี่นะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงทูบนะฮะเลขคนเบอร์หกสองสองเลขคนเบอร์หกสองสองรายการนี้ตะกรุดทองแดงสามดอกพี่รายการนี้ได้ตะกรุดทองแดงสามดอกเลยครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะนี่ฮะ รายวันนี้นะครับก็มามีแบ่งปันพี่ๆนะครับยี่สิบรายการนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยรายการนะครับขอบพระคุณมากๆครับ